สวัสดี FC ทุกท่านนะครับที่เข้ามารับชมนะครับ วันนี้นะครับเราสัญจรมาพบกันที่สนาม พุทธบูชา 39 แยก 3 นะครับ คู่ที่ท่านได้รับชมนะครับ เป็นตะกร้อเดี่ยวนะฝั่งที่หันหลังนะครับ เจ้ เพชรเกษมนะครับ เจ้าของน้ำหนัก 130 โลนะครับ ฝั่งที่หันหลังนะครับ ตัวอ้วนท้วนนะฮะเด็กสมบูรณ์นะครับฝั่งนี้นะครับ ส่วนฝั่งโน้นนะครับเป็นน้องหนึ่งสะพานกรุงเทพนะครับ เดี่ยวเสิร์ฟแปรข้ามฟรีไม่มีบล็อกนะครับ เกม 13 แต้มไม่มีดิวนะครับ ชิงรางวัลอยู่ที่ 20,000 บาทนะครับ สำหรับตะกร้อคู่นี้นะครับ เคยเจอกันมาแล้วนะครับ ทั้งหมด 5 ครั้งนะครับ เป็นฝั่งทางน้องหนึ่งสะพานกรุงเทพนะครับ เอาชนะไปได้ 3 ครั้งนะครับ แล้วก็ทางด้านของแจ้อ้วนเพชรเกษมนะครับ ชนะไปได้ 2 ครั้งนะครับ ไฟนี้เป็นไฟที่ 6 แล้วนะครับ เป็นตะกร้อที่ไม่ยอมกันจริงๆนะครับ เจอกันทีไรเนี่ยโอ้นะฮะสูสีนะครับ ไฟล่าสุดก็เป็นฝั่งทางด้านของ แจ้อ้วนเพชรเกษมนะคนที่หันหลังนะครับ เอาชนะ ไปได้นะครับ ที่สนามเพชรเกษม 68 นะครับ เป็นสนามเหย้าของแจ้อ้วนนะครับ ทางด้านของน้องเนิงนะครับคาใจนะครับ ก็เลยขอเตะที่สนามกลางนะครับ ขอ ย้ายมาเตะที่สนามพุทธบูชา 39 นะครับ มาดูนะครับวันนี้นะครับ ฝั่งไหนจะได้รับชัยชนะนะครับ เป็นเวทตะกร้อเวทเล็กๆนะครับ ไม่ถือว่าเป็นเวทใหญ่นะครับ ก็นะครับดูเกมเสิร์ฟนะใครจะออกลูกเสิร์ฟได้ดีกว่ากันนะครับ ใครจะนิ่งนะครับ สกอร์ตอนนี้นะครับ เป็นฝั่งทางด้านของแจ้อ้วนเพชรเกษมนะขึ้นนำไปแล้วนะครับ2-0 แต้มนะครับ แจ้อ้วนได้เสิร์ฟนะครับ เสิร์ฟจังหวะนี้นะตัดหน้าขวาโอ้โหนะครับ ออกลูกเสิร์ฟได้ดีนะสำหรับแจ้อ้วนเพชรเกษมนะครับ เสิร์ฟไปนี่ลงหัวมุมเลยนะครับ ขยับหนีออกไปอีกหนึ่งแต้มนะครับ3-0 แล้วนะครับ นะฮะช่วงต้นเกมนี้เสิร์ฟดีนะครับแจ้อ้วนนะครับ ดูนะฮะจะ ได้รับชัยชนะอีกไฟหนึ่งหรือเปล่านะจะตีเสมอเป็น3-3 แมตช์หรือเปล่านะ3-0นะเสิร์ฟจี้ไปหน้าขวาอีกทีนึงนะฮะน้องหนึ่งนะไหลเข้ามานะครับ ตีจิกหน้าซ้ายนะครับ แจ้อ้วนนี่ถนัดซ้ายนะครับซ้ายธรรมชาตินะครับ ส่วนน้องหนึ่งนี่ก็ถนัดขวานะครับ โมนะฮะหน้าเสือค่อนข้างจะแข็งนะสำหรับฝั่งทางด้านของน้องหนึ่งนะครับ เพราะว่าน้องหนึ่งนะครับ สนามกลางนี่แกเล่นได้ดีนะครับ แต้ม0-3นะครับหน้าเสือแข็งนะครับ ฝั่งโน้นนะครับ เสิร์ฟมาหน้าขวาสุดนะฮะแจ้อ้วนเปิดหัวยกไหลเข้าไปลูกนี้เฉลือบ นะฮะยังได้อยู่นะฮะเฉลับนิดนะครับ ตีประคองมาเอ้าแจ้อ้วนรับลูกแรกไปดีเตะลูก2ไปไหนนะครับเตะออกนอกสนามไปเลยนะครับ ไล่มาอีกหนึ่งแต้มแล้วนะครับไข่แตกนะครับ1-3นะครับ แต้มนะครับ1-3นะครับเกมเสิร์ฟ น้องหนึ่งนะฮะเสิร์ฟจี้หน้าขวานะครับแจ้อ้วนรับ 1-2 ไหลลงห่างนะครับ จังหวะนี้ตีดีนะครับโอ้โหนะครับตีจิกไปหน้าขวาสุดของน้องหนึ่งนะครับ เปลี่ยนเสิร์ฟนะครับ แต้ม3-1นะครับแจ้อ้วนนะครับ เสิร์ฟจังหวะนี้นะครับไปตรงหัวนะครับน้องหนึ่งยกไหลมาตีเหลี่ยมดีนะครับนี่นะฮะเกียรติฉลาดนะครับ ตีมาฝั่งไม่ถนัดของทางด้านแจอ้วนนะครับก็ได้แค่มองนะครับ เปลี่ยนเสิร์ฟนะครับ แต้ม1-3นะครับ เสิร์ฟไล่หน้าขวาอีกแล้วนะฮะเปิดแตกนะครับได้อีก1แต้มนะครับ เป็น2-3นะครับ นะเหลือแต้มเดียวทันนะครับนี่นะฮะชิงเกมเสิร์ฟกันนะครับเวทเล็กนะครับ แต้ม2-3นะครับ น้องหนึ่งนะครับเสิร์ฟมาหน้าขวาอย่างเดิมนะครับโอ้โหเป็นอีก1แต้มนะครับ ผู้รู้สึกว่าหน้าขวาทางด้านของแจ้อ้วนนี่จะมีปัญหานะครับ รับเกมเสิร์ฟน้องหนึ่งไม่อยู่นะครับ2แต้มรวดเลยนะครับ ตีเสมอแล้วนะครับ3เท่านะครับ แต้ม3เท่านะครับ เสิร์ฟมาหน้าซ้ายนะครับข้างถนัดแล้วนะฮะแจ้อ้วนบอกว่าสบายจังหวะนี้ลากไปจ่อหัวนี้นะตีไม่เหลือนะครับ นี่นะฮะถ้าตีมาเสิร์ฟมาหน้าซ้ายนี่ก็พอจะสู้นะครับเพราะเป็นฝั่งถนัดของทางด้านแจ้อ้วนนะครับ เปลี่ยนเสิร์ฟนะครับสกอร์ตอนนี้เสมอกันที่3-3แต้มนะครับ แต้ม3เท่านะครับ เจนะครับโอ้นะครับจังหวะนี้นะฮะจะกะที่จะกระแทกนี่ไปฝั่งทางถนัดของน้องหนึ่งเลยนะครับ แต่ว่ามันติดตาข่ายนะเปลี่ยนเสิร์ฟนะครับ แต้ม3เท่านะครับ น้องหนึ่งนะครับตัดมาหน้าขวาแต่ว่าตรงหัวนะครับแจ้อ้วนไหลไปจอดหัวนิดนะครับตีเหลี่ยมนะฮะเหลี่ยมดีนะครับทางด้านของแจ้อ้วนนี่ถนัดใช้หัวอาชีพอยู่แล้วนะครับ control ไปหน้าเน็ตได้นี่ก็เกี่ยวยากนะครับเพราะว่าเป็นตะกร้อเดี่ยวนะครับ แต้ม3-3อยู่นะครับ แจ้อ้วนเสิร์ฟไล่จี้หน้าซ้ายนะครับมีเป๋นิดนึงลูกสองยกห่างนะครับตีประคองมาแจ้อ้วนรับ 1-2 ไปจ่อหัวเน็ตนะครับอย่างนี้ไม่เหลือนะขยับพลิกขึ้นนำอีกครั้งหนึ่งนะครับเป็น4-3นะครับ แต้ม4-3นะครับ แจ้อ้วนนะครับไล่หน้าซ้ายอีกทีนึงนะฮะน้องหนึ่งไหลมาตีลูกนี้ไม่ข้ามนะฮะได้อีก1แต้มนะครับโอ้โหนะถ้าหลุดก็หลุดทีละ2แต้มเลยนะครับ ขยับห่างไปเป็น5-3นะครับ แต้ม5-3นะครับแจ้อ้วนนะครับ เสิร์ฟจี้หน้าซ้ายสุดนะครับหน้าขวานะโอ้โหไปไหนนะไปแล้วนะฮะปาดไปโน่นนะฮะแท่นกรรมการนะครับ ได้อีก1แต้มนะครับเป็น6-3นะครับทิ้งห่างไป1ช่วงตัวแล้วนะครับนี่นะเกมเสิร์ฟของแจ้อ้วนนี่ก็ถือว่าเสิร์ฟได้ดีนะครับ แต้มตอนนี้นะครับ6-3แล้วนะครับเกมเสิร์ฟเป็นฝั่งทางแจ้อ้วนนะครับเสิร์ฟต่อเนื่องนะครับ เสิร์ฟไปลูกนี้ตรงหัวนะครับน้องหนึ่งไหลมานะครับ ลูกนี้ตีมาดีนะครับ แจ้อ้วนนี่ขยับตัวเข้าไปรอจังหวะเกมหยอดนะครับแต่ว่าทางด้านน้องหนึ่งนี่ตียัดตัวเลยนะครับ เปลี่ยนเสิร์ฟนะครับตามหลังอยู่3แต้มนะครับ แต้ม3-6นะครับ น้องหนึ่งนะครับ เสิร์ฟตัดมาหน้าซ้ายแจ้อ้วนนะครับไหลเข้าไปลูกห่างนะโอ้โหแล้วเตะซันแม็กนะครับไม่อยากจะเชื่อนะน้ำหนักตัวนะ เป็นลูกที่แกไม่ค่อยถนัดเท่าไหร่นะครับเพราะว่าแกนี่ control ไปหน้าเน็ตไม่ได้นะครับก็เลยต้องใช้ขานะครับกระโดดเตะซันแม็กช่วยนะครับแต่ว่าไม่ข้ามนะครับ ทางด้านของน้องหนึ่งนะครับ ขยับมาเป็น4-6แต้มแล้วนะครับ แต้ม4-6นะครับ น้องหนึ่งนะครับ จี้มาลูกนี้นะครับเปิดหัวได้อยู่นะไหลเข้าไปอย่างนี้ไม่เหลือแน่นอนนะฮะตีไม่เหลือจริงๆนะฮะโอ้นี่นะครับ เชื่อขนมกินได้นะครับลูกหัวของแจ้อ้วนนะครับตะกร้อเดี่ยงเหลี่ยวนะครับแก control ไปได้นี่ก็หมดสิทธิ์นะครับ weight เล็กๆอย่างนี้นะครับแกตีคมนะครับ นำอยู่2แต้มนะครับ มีโอกาสที่จะพลิกล็อกนะครับผัด ไปได้ทุก เมื่อนะครับเพราะว่า weight นี้นะฮะจะล็อกกันไม่ค่อยได้เท่าไหร่นะครับ6-4นะครับ เสิร์ฟไปนะครับน้องเนิงรับ 1-2 ไหลมานะครับ ตีออกไปเองนะครับได้อีก1แต้มนะสำหรับแจ้อ้วนนะครับ หนีไปเป็น7-4แล้วนะครับ7แต้มนะครับเปลี่ยนฝั่งนะครับแจ้อ้วนนี่ก็ไปอยู่ฝั่งโน้นนะครับทางด้านของน้องหนึ่งสะพานกรุงเทพนี่ก็มาอยู่ฝั่งนี้นะครับเป็นลูกชายของพี่ชัยนะครับ สะพานกรุงเทพนะครับ โอ้นะฮะดูนะครับเปลี่ยนฝั่งจะมีผลไหมนะครับ ทางด้านของแจอ้วนนะครับได้เสิร์ฟต่อเนื่องนะครับยังนำอยู่นะครับ3แต้มนะครับ แต้มนะครับ7-4นะครับแจอ้วนอู้ยนะครับจังหวะนี้นะครับถ้าเสิร์ฟข้ามมานี่ ไม่รู้จะรับได้ไหมนะครับเพราะว่าน้ำหนักนี่มันพุ่งแรงแล้วก็เลียดเน็ตมาซ้ายสุดเลยนะครับ เปลี่ยนเสิร์ฟนะครับ แต้ม4-7นะครับน้องหนึ่งนะครับ เสิร์ฟไปจังหวะนี้นะครับตรงหัวนะครับแจ้อ้วนไหลมาตีเรียบร้อยนะครับโอ้นี่นะครับเกมตีหัวของแกนะครับฉีกหน้าซ้ายหน้าขวาได้สุดนะครับเปลี่ยนเสิร์ฟนะครับ แต้ม7-4นะครับแจ้อ้วนนะครับเสิร์ฟจี้ซ้ายนี่นะครับจังหวะเกมเสิร์ฟของแกตะกร้อลงนะครับลงหัวมุมนะครับ ขยับไปอีก1แต้มนะครับเป็น8-4นะครับ เสิร์ฟดีนะครับ ตะกร้อนะครับตอนนี้ทางด้านของ น้องหนึ่งนะครับขอ challenge นะครับกรรมการขานลงแต่ว่าทางน้องหนึ่งนี่ใช้สิทธิ์ challenge นะครับไปดูกล้องนะครับ ท้ายสุดแล้วนะครับเป็นตะกร้อออกนะเปลี่ยนเสิร์ฟนะครับยังไม่ได้แต้มนะครับสำหรับทางด้านของแจ้อ้วนเพชรเกษมนะครับ ตอนนี้สกอร์ยังอยู่ที่4-7อยู่นะครับ เปลี่ยนเสิร์ฟนะครับ4-7นะครับ น้องหนึ่งนะครับ เสิร์ฟไปนะฮะจี้หน้าขวานะครับแจ้อ้วนไหลลงห่างตียาวมาเกี่ยวได้นะเกี่ยวซ้ายยกขวาเข้าไปนะครับลูกนี้ตีหยอดนะฮะแจ้อ้วนยืนอยู่ตรงนั้นนะครับ ไปโอ้โหนะฮะยังเกี่ยวได้อยู่นะสำหรับน้องหนึ่งนะครับไหลไปซ้ำอีกทีหนึ่งนะ ตียัดตัวนะครับจากจะได้แต้มเป็นเสียแต้มเลยนะสำหรับแจ้อ้วนนะครับขยับไล่มาเป็น5-7นะครับเหลือ2แต้มทันแล้วนะครับ แต้มนะครับ5-7นะครับเกมเสิร์ฟนะครับ น้องหนึ่งนะครับ เสิร์ฟจี้ไปนะครับตรงหัวแจ้อ้วนยกไหลมาเหลือบมองนิดนึงนะครับ ตีฉีกมาหน้าซ้ายสุดนะครับ เปลี่ยนเสิร์ฟนะครับ อยู่ในช่วงกลางเกมแล้วนะครับ เปลี่ยนฝั่งมานี่ก็เป็นทางด้านของน้องหนึ่งนะครับขยับแต้มนะครับ สกอร์นะครับ7-5นะครับ แจ้อ้วนนะครับเสิร์ฟมาดีด้วยนะครับเอารับ 1-2 มีเป๋นะครับแปลกไปง่ายๆเอาแจ้อ้วนไปไหนโอ้โห นะครับโดนแปรกินนะครับจังหวะนี้นะครับเสียจังหวะนะครับแจ้อ้วนนะนี่นะครับเจ้าของน้ำหนักตัว130โลนะครับการขยับตัวนี้จะช้านะครับการเคลื่อนไหวนี่จะเป็นรองฝั่งนี้นะครับ แต้มนะครับ5-7นะครับ ตรงหนึ่งนะครับเสิร์ฟจี้ซ้ายนะครับ แจ้อ้วนรับ 1-2 ไหลมาทันไหมยังทันนะฮะพุ่งตัวมาน้องใจน้องหนึ่งนะเกี่ยวได้โอ้โหตีไปจังหวะนี้ ยังไงนะกรรมการนะครับ ขานว่าโอกนะครับ นะครับ นิดเดียวนะครับดูนะฮะว่าทางด้านของน้องหนึ่งนี่จะขอโอกาส challenge อีกได้ไหมนะครับเพราะว่า challenge ครั้งแรกนี่เป็นผลนะครับครั้งสองนี่ดูนะครับว่าจะ challenge อีกไหมนะครับ ขอโอกาส challenge อีกครั้งหนึ่งนะครับสนามเพชรเกษมนี่ก็มีกล้องจับทั้ง6จุดนะครับ มีโอกาส challenge ได้นะครับถ้าสมมติว่า challenge เป็นผลนี่ก็ challenge ได้อีกนะครับถ้า challenge ไม่เป็นผลนี่ก็คือหมดสิทธิ์นะครับ โอ้นะครับ challenge ของน้องหนึ่งนี่เป็นผลนะครับสรุปแล้วตะกร้อลงนะครับ เป็นฝั่งทางด้านของน้องหนึ่งนี่ได้แต้มนะครับจี้มาเป็น6-7เหลือแต้มเดียวทันแล้วนะครับมีโอกาสที่จะ challenge ได้อีกนะครับเพราะว่า challenge เป็นผลทั้ง2ครั้งเลยนะครับสกอร์6-7นะครับน้องหนึ่งได้เสิร์ฟนะครับ เสิร์ฟไปนะครับแจ้อ้วนรับไหลมา ลูกนี้ตีจิกลงหน้าเน็ตเลยนะครับเปลี่ยนเสิร์ฟนะครับ เปลี่ยนฝั่งมานี่เป็นฝั่งทางด้านของน้องหนึ่งนะครับขยับแต้มมาแล้วนะครับ2แต้มเลยนะครับ ดูนะฮะ7แต้มนี้ยังไม่ขยับนะสำหรับแจ้อ้วนนะครับดูว่าจะขยับไปไหมนะครับ7-6นะครับ เสิร์ฟมาหน้าซ้ายน้องหนึ่งยก 1-2 ไหลไป ตีหัวไปดีนะครับโอ้โหนะครับทำได้ดีนะครับการเปลี่ยนฝั่งนะครับ ไม่ยอมให้แต้มแจ้อ้วนนี้ขยับเลยนะครับ แต้ม6-7นะครับ น้องหนึ่งนะครับ เสิร์ฟไปนะครับ แจ้อ้วนรับหัวยกไหลมานะครับ ตีมาดีนะครับไม่ยอมให้ขยับเหมือนกันนะครับ โอ้นะครับแต่ก็เวทนี้สูสีเลยนะครับเจอกันแล้วทั้งหมดนี่5ครั้งนะครับ เป็นฝั่งทางน้องหนึ่งที่หันหลังนะครับเอาชนะได้3ครั้งนะครับแจ้อ้วนนี่ชนะ2นะครับไฟนี้เป็นไฟที่6นะครับล่าสุดนี้ก็เป็นทางด้านของแจ้อ้วนเพชรเกษมนะครับเปิดบ้านนะครับเอาชนะน้องหนึ่งไปได้นะครับวันนี้น้องหนึ่งขอแก้มือนะครับมาเตะสนามกลางเอานะครับขยับแต้มแล้วนะครับ เป็นฝั่งทางด้านแจ้อ้วนนะครับได้เป็น8-6นะครับห่าง2แต้มนะครับ เสิร์ฟเจาะมาหน้าซ้ายสุดนะครับน้องหนึ่งนี้รับแฉลบออกนะครับ แต้ม8-6นะครับ แจ้อ้วนนะเสิร์ฟจี้ขวามานะครับ ตะก็ออกนะครับ ออกหลังนะครับ เปลี่ยนเสิร์ฟนะครับ6-8นะครับ โอ้นะฮะเสิร์ฟไม่ข้ามนะสำหรับน้องหนึ่งนะครับ ดูนะครับว่าท้ายเกมนี้ใครจะมีความนิ่งกว่ากันนะครับ เปลี่ยนเป็นฝั่งทางด้านเจ้อ้วนได้เสิร์ฟนะครับ แต้ม8-6นะครับ โอ้เสิร์ฟตัดมาดีนะครับเข้าหน้าซ้ายนะครับเปิดแฉลบนะครับหนีออกไปอีก1แต้มนะสำหรับแจ้อ้วนเพชรเกษมนะครับ เป็น9-6แล้วนะครับ แต้ม9-6นะครับเสิร์ฟตัดหน้าซ้ายได้ดีนะสำหรับแจ้อ้วนหลอกไปหน้าขวาบ้างนะครับ ออกนะครับ เปลี่ยนเสิร์ฟนะครับ เสิร์ฟได้สุดจริงๆนะสำหรับแจ้อ้วนนะครับ ถ้าเสิร์ฟลงนี้ก็หมดสิทธิ์นะครับในจังหวะการวิ่งนะครับ แต้ม6-9นะครับ เสิร์ฟลูกนี้ไม่หนีตัวนะครับแจ้อ้วนยกไหลมา ตีดีนะครับยิ่งเล่นยิ่งมั่นใจนะสำหรับแจ้อ้วนเพชรเกษมนะเพราะว่าสกอร์นี้นำตลอดนะครับตั้งแต่ช่วงต้นเกมเลยนะครับ นำอยู่3แต้มนะครับ แต้ม9-6นะครับ แจ้อ้วนนะครับ เสิร์ฟมาจังหวะนี้นะครับ หนองหนึ่งไหลไปนะครับ ตีโยงหลังเอาตะกร้อออกหลังนะครับเป็นอีกหนึ่งแต้มนะครับ10-6นะครับห่าง4แต้มแล้วนะครับดูนะสถานการณ์นะครับทางด้านน้องหนึ่งนี้จะกลับมาได้ไหมนะครับเพราะว่าสกอร์ห่างเลยนะครับ เกม13แต้มไม่มีเดียวนะครับ ท้ายเกมแล้วนะครับแต้ม10-6นะครับ เจนะครับเสิร์ฟไล่จี้ซ้ายรับ 1-2 ไหลไปยังได้อยู่นะครับยังแก้ไขลูกนาเนตได้นะครับ นะเกมเสิร์ฟเนี่ยก็ ทำลายจังหวะเกมรับของน้องหนึ่งนี้ได้ดีเลยนะแจ้อ้วนเพชรเกษมนะครับ แต้ม6-10นะครับ เสิร์ฟไปจี้หน้าซ้ายข้างถนัดนะฮะแจ้อ้วนหันหลังยกมาแล้วไหลยาวมาตะก็ลงนะครับตีลงท้ายคอร์ดเลยนะครับ โอ้โหนะครับ จังหวะการเคลื่อนตัวนี่ยังถือว่าใช้ได้นะครับเจ้าของน้ำหนัก130โลนะไม่ใช่อุปสรรคแล้วนะในช่วงท้ายเกมนะครับ สกอร์นะครับ10-6นะครับ แจ้อ้วนนะครับเสิร์ฟมาหน้าซ้ายอีกแล้วนะครับ น้องหนึ่งยก 1-2 ไหลไปกระโดดทีมหน้าเน็ตนะครับ เปลี่ยนเสิร์ฟนะครับ แต้ม6-10นะครับ เสิร์ฟไปไม่หนีหัวแจ้อ้วนนะครับยกไหลมา โอ้โหนะครับมงจิกพลิกหัวเน็ตลงเลยนะครับถ้าเสิร์ฟไม่หนีตัวแจ้อ้วนนี่ก็เป็นงานหนักของน้องหนึ่งแล้วนะครับ เพราะแจ้อ้วนนี่ส่วนมากแกจะรับนะครับรับหัวจะนิ่งนะครับ แล้วก็ control มาจ่อด้วยนะครับ เป็นเสิร์ฟนะครับ แต้มนะครับ10-6นะครับ เสิร์ฟจี้หน้าขวานะครับจังหวะแรกไม่ดีนะจังหวะ2 control ลูกห่างนะครับตีไม่ข้ามนะฮะได้อีกหนึ่งแต้มนะสำหรับทางด้านแจ้อ้วนเพชรเกษมนะครับ11-6นะครับโอ้โหนะครับทิ้งห่างออกไปเลยนะครับช่วงนี้นะครับดูนะครับทางด้านของน้องหนึ่งนะครับ จะกลับมาได้ไหมนะครับเพราะว่าฝั่งโน้นก็เหลือ2แต้มจะเกมแล้วนะครับ แต้ม11-6นะครับ เจอ้วนนะครับตัดมาลูกนี้ตรงหัวนะครับน้องหนึ่งไหลไปเอ้าทำหลุดไปล้นนะฮะเจอ้วนไหลมาลูกนี้ตีไม่เหลือนะครับได้อีกหนึ่งแต้มนะครับขึ้นแทนไปเรียบร้อยนะครับ12-6แต้มเดียวเกมนะครับขึ้นแทนไปแล้วนะฮะดูว่าจะล็อกเกมเสิร์ฟได้ไหมนะครับ set point ครั้งแรกของเจอ้วนเพชรเกษมนะครับ
ก็ลูกเกม12-6
แต้ม12-6นะครับ เจอ้วนนะครับเสิร์ฟที่หน้าขวานะครับ น้องหนึ่งยกไป ลูกนี้แก้ไปแก้ดีนะครับยังไม่เกมนะครับยังล็อกได้อยู่นะครับ
12
แต้ม6-12นะครับ น้องหนึ่งนะครับ เสิร์ฟไปจังหวะนี้เอานะฮะ ได้อีกหนึ่งแต้มนะครับ7-12นะครับไล่มาห่างๆนะครับนี่นะถ้าเสิร์ฟหนีหัวทางด้านเจอ้วนนี่ก็มีผลเหมือนกันนะครับรับเป๋นะครับฝั่งหน้าขวานี้เป็นฝั่งที่ไม่ถนัดด้วยนะสำหรับเจอ้วนเพชรเกษมนะครับ แต้ม7-12นะครับ น้องหนึ่งนะครับเสิร์ฟจี้ซ้ายเอานะฮะได้มาอีกหนึ่งแต้มนะครับ8-12นะครับเหลือ4แต้มทันนะครับอะไรก็เกิดขึ้นได้นะครับ เพราะว่าตะกร้อเวรนี้นะครับพร้อมที่จะหลุดไล่ทุกเมื่อนะครับ แต้มนะครับ8-12นะครับ ดูนะครับถ้าไล่จี้มาอีกนิดนึงนี่มีลุ้นแน่นอนนะครับ เสิร์ฟไปจังหวะนี้นะตรงหัวนะครับถ้าตรงหัวอย่างนี้เจ๊อ้วนก็บอกว่าทำสบายสบายนะครับ set point ครั้งที่2ของเจ๊อ้วนเพชรเกษมนะครับดูนะฮะจะปิดเกมได้ไหมนะครับ ถ้าโดนล็อกอีกครั้งหนึ่งนี่มีสิทธิ์นะครับน้องหนึ่งนี่มีสิทธิ์ที่จะไล่จี้ไปอีกนะครับ
ก็ลูกเกม12-8
เม็ดเดียวเกมนะครับ12-8แต้มนะครับ เจนะครับเสิร์ฟจี้มานะครับยังเปิดหัวได้อยู่นะครับยกไหลไปนะครับน้องหนึ่งนะตีจริงมาโดนสวนนะครับลูกนี้ออกข้างนะครับยังล็อกได้นะครับ
ยังให้เห็นครับ2
แต้มนะครับ8-12นะครับ เสิร์ฟไปนะครับตรงหัวเจอ้วนนะครับยกเข้ามา ลูกนี้ดีนี่นะครับถ้าเสิร์ฟไปไม่หนีหัวเจอ้วนนี่ก็นะครับ แกก็ลากเข้ามาได้นะครับ set point อีกครั้งหนึ่งนะครับ12-8แต้มนะครับ
2-8
แต้ม12-8นะครับ เจอ้วนนะครับเสิร์ฟมานะครับได้ไหมนะครับน้องหนึ่งไหลไปหัวมุมนะครับยังล็อกอยู่นะครับโอ้โหนะครับล็อกลูกสุดท้ายนะครับ ไม่ยอมให้เกมนะครับ แต้ม8-12นะครับ เสิร์ฟไปหาเจ้อ้วนนะครับเปิดหัวได้นะครับ ยกมานะครับตีจ่อๆไม่เหลือนะครับ
12-8
ตะกร้อเม็ดเดียวเกมนะครับ12-8นะครับแจ้อ้วนตัดหน้าซ้ายโอ้นะครับ ลูกพลิกเน็ตลงนะเกมไปเลยนะครับเป็นฝั่งทางด้านเจ้าของน้ำหนัก130โลนะแจ้อ้วนเพชรเกษมนะครับเอาชนะทางด้านของน้องหนึ่งสะพานกรุงเทพไปได้นะครับ ย้ำชัยอีกครั้งหนึ่งนะครับ โอ้นะครับน่าจะมีไฟที่7นะครับเสมอกัน3-3ไฟนะครับ3-3แมตช์นะครับ พบกันทั้งหมด6ครั้งนี้ก็ชนะกันคนละ3ครั้งนะครับก็ขอบคุณทุกท่านนะครับที่เข้ามารับชมนะครับทางเพจตะกร้อไฟเตอร์นะครับช่อง YouTube บ่าวอีสานตะกร้อบ้านๆนะครับช่อง YouTube ตะกร้อไฟเตอร์นะครับ ก็ถ้าชื่นชอบนะครับก็อย่าลืมนะกดไลค์กดแชร์กดติดตามไว้นะครับ ก็ขอจบการบรรยายเกมเพียงแค่นี้ก่อนนะครับสวัสดีนะครับ